สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เนื่องจากมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบจากทางประกันสังคมว่าในเดือนมีนาคมนี้เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากทางรัฐบาลมีการอนุมัติลดอัตราเงินสมทบ 6 เดือน นั่นก็คือกุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคมแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนที่จ่ายก็ยังจ่ายในราคาเต็มนะคะ หลายๆคนก็เลยสอบถามมาว่าแล้วเดือนมีนาคมตกลงเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่กันแน่คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวกับพี่น้องกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตกลงแล้วเดือนมีนาคมเราจะต้องจ่ายอัตราเงินสมทบเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าทางรัฐบาลมีการแจ้งออกมาแล้วว่าจะลดอัตราเงินสมทบให้ต่อเนื่องเป็นเวลา 6 เดือนหลังจากที่ลดมาแล้วรอบหนึ่งซึ่งสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 31 มกราคม 65 นะคะ แล้วก็จะลดต่อเนื่องไปอีก 6 เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 65 ไปจนถึงกรกฎาคม 65 แต่ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ทุกคนที่ไปจ่ายเงินสมทบจะต้องจ่ายในอัตราเต็มทั้งหมดนั่นก็คือใครอยู่แผนที่ 1 จ่าย 70 บาท แผนที่ 2 จ่าย 100 บาท และแผนที่ 3 จ่าย 300 บาท อันนี้คือจ่ายเต็มอัตราเลยนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าแล้วอย่างนี้เดือนมีนาคมฉันจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังจ่ายในช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องจ่ายในราคาเต็มไปก่อนแต่มีคำแนะนำจากทางเราข่าวใส่ขวดนะคะ นั่นก็คือเดือนมีนาคมมีอยู่อีก 31 วันนะคะ สิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม เพราะฉะนั้น สำหรับผู้ที่รอได้ยังไม่รีบจ่ายเงินสมทบตรงนี้นะคะ ให้รอช่วงกลางกลางเดือนถึงปลายปลายเดือน เพราะว่าตรงนี้ทางประกันสังคมเนี่ยครม.เขาอนุมัติให้ลดอัตราเงินสมทบต่อเนื่องไปอีก 6 เดือนแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องรอกฎกระทรวงก่อน เพราะว่าเขายังออกมาไม่ทัน แต่ยังไงก็ตามคิดว่านะคะ อันนี้น้อยคิดเองว่ายังไงก็ตามเดือนมีนาคมนี้ทันแน่นอนนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางกลางเดือนก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่รอได้ให้รอก่อนนะคะ เดี๋ยวกฎกระทรวงออกมาเรียบร้อยแล้ว เงินสมทบประกันสังคมตรงนี้ก็จะลดไปเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยจ่ายนั่นก็คือแผนที่ 1 70 บาทจะจ่ายแค่ 42 บาท แผนที่ 2 100 บาทก็จะจ่ายแค่ 60 บาท และแผนที่ 3 300 บาทจะจ่ายเพียงแค่ 180 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่รอจ่ายตั้งแต่ต้นเดือนเลยตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าใครที่จ่ายเงินสมทบในอัตราเต็มไปแล้วนี่เดี๋ยวพอกฎกระทรวงเขาออกมาเขาก็จะมีข้อกำหนดออกมาว่าสำหรับคนที่จ่ายเต็มไปสามารถขอรับส่วนต่างของเงินสมทบตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมาว่าคนที่จ่ายเต็มจะมีขั้นตอนและวิธีการขอคืนส่วนต่างตรงนี้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใครที่จ่ายก่อนขอคืนส่วนต่างได้แต่ใครที่ยังไม่ได้จ่ายของเดือนมีนาคมนะคะแนะนำให้รอก่อนเพื่อเราจะได้จ่ายในอัตราที่เขาลดให้เราแล้วนะคะแต่หลายๆคนถามเข้ามาว่าตกลงแล้วลดจริงไหมเนี่ยอัตราเงินสมทบตรงนี้ลดจริงแน่นอนนะคะครม.อนุมัติแล้วเพียงแต่ว่าเขาต้องมีกฎกระทรวงออกมารองรับอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้เขายังออกมาไม่ทันแต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะจะติดตามมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบว่าตกลงแล้วกฎกระทรวงจะออกมาเมื่อไหร่นะคะทุกคนจะได้จ่ายในอัตราที่ลดลงนั่นเองรวมถึงวิธีการขอรับเงินคืนด้วยนะคะว่าจะมีขั้นตอนแบบไหนซึ่งตรงนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งนะคะจากที่หลายๆคนสอบถามมาในเรื่องของเดือนมีนาคมสำหรับการจ่ายเงินสมทบตรงนี้ค่ะหากใครยังมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ